ต้อนรับ ท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคุณนายจิราพรพิสุทธิวงศ์บนเวทีมโหรีมา ครับสุภาพสตรีที่ตามติดครับคุณนายจิรพรพิสุทธิวงศ์ครับท่านผู้มีเกียรติครับไม่พูดพร่ำทำเพลงผมส่งไมค์ให้ท่านเลยครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ เรียนท่านวิชาญกาญจนะท่านผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ที่เคารพนะครับ ท่านพเยาว์ เนี้ยแก้วท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมเป็นที่รักของ คนนครปฐมแล้วก็มี ผลงานมากมายนะครับ ครับท่านสมรักมีใจดีท่านนายกเทศมนตรีสามงาม อำเภอดอนตูมนะครับที่มาร่วมงานกับเรานะครับ ท่านพลตำรวจโท ณรงค์ศักดิ์ สวพล เป็นนายแพทย์นะครับอดีตนายแพทย์ใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจตรี วิรัต วัชรขจร อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านพลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ ท่านว่าที่พลตำรวจตรีหมาดๆนะครับว่าที่พลตำรวจตรีพงศักดิ์ชูนาคท่านผู้การจเร 7นะครับ ท่านกำนันชูศักดิ์บันดังธรรมเจ้าของท้องที่กับพี่น้อง ท้องถิ่น นครปฐมนะครับแล้วก็การบริหารส่วนท้องถิ่นนครปฐม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรา ซึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความรักสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้กำกับปรีชา ทิมหอมและครอบครัวนะครับ ได้มาร่วมกันสังสรรค์พบปะกันและก็แสดงความยินดี เนื่องในโอกาสที่ท่านผู้กำกับปรีชา ทิมหอม จะ เกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับซึ่งถือว่าพวกเรามาเฉลิมฉลองในความสำเร็จของท่านผู้กำกับปรีชานะครับ ชีวิตการรับราชการของราชการทั่วไปนั้น การรับราชการจนถึงเกษียณอายุถือว่าประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการตำรวจแล้วนะครับการรับราชการจนถึงอายุ 60 แล้วเกษียณอายุราชการอย่างสง่างามเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจยิ่ง ทุกท่านคงจะเห็นเหมือนผมนะครับว่า ผู้กำกับปรีชาเนี่ยดูเหมือนยังไม่น่าเกษียณเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แก แจ้งอายุผิดไปจริงๆแค่55เท่านั้นนะครับ จะเป็น อายุเนี่ยหน้าตายัง55ปกติทำงานต่อได้อีก5ปีสบายๆเลยนะครับก็ ครับในส่วนของ ความสำเร็จอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้กำกับปรีชาและครอบครัวนะครับ ทั้งหลานๆด้วยนะครับ ก็ ผู้กำกับปรีชาเนี่ยรับราชการมาส่วนใหญ่ในชีวิตจะอยู่ในจังหวัดนครปฐม 80% ครับอยู่ในจังหวัดนครปฐมและจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมาย ตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่นะครับใครจะไปรู้ว่าในอนาคตต่อไปจะเดินสายการเมือง มา เล่นการเมืองด้วยกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเอาได้ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับนี่ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับในโอกาสนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ผมและคุณนายจิราพรเนี่ยนะครับ ก็อยากจะ เป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรตินะครับอำนวยพรนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับได้คุ้มครองดลบันดาลให้ผู้กำกับปรีชาทิมหอม คุณนายเจี๊ยบแล้วก็หลานๆนะครับมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์และคุณนายจิรพรพิสุทธิวงศ์นะครับแก้วอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมบนเวทีมโหรีครับ เป็นบุคคลที่ชาวจังหวัดนครปฐมรักเคารพนับถือมาตลอดครับขอบคุณครับ ครับ เมื่อกี้ผมจะเลื่อนยศแล้วจะเรียกนายกองเอก ท่านนายกบอกว่ากองโทพอนายกองโทนี่เหมือนยศนายพลนายพันนี่นะครับเป็นยศนะครับไม่ใช่ไปเขียนกันเล่นๆนะครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านพิธีกรกิติมศักดิ์กราบเรียนประธานในพิธีท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์ อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตรองผู้ว่าราชการ อดีตรองผู้ว่ากทม ท่านสมรักมีใจดี นายกเทศบาลสามงามท่านสุนทรเฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการตชด.พร้อมทั้งท่านกำนันชูศักดิ์มันตั้งธรรมเจ้าของพื้นที่ พร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านทุกๆท่านท่านสมาชิกอบตเพื่อนข้าราชการตำรวจ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่พวกเรา ได้มาพบมาเจอ เพราะคนที่เรารัก คนที่สนิท สนมกัน ได้เกษียณอายุราชการ ผู้กำกับปรีชาเป็นคนที่เหมือนตำรวจ ที่ไม่ใช่ตำรวจที่มีความเป็นธรรมให้กับประชาชน ผมเองได้สัมผัสเขาเขาเป็นคนจริงใจ อะไรที่แบ่งเบาภาระประชาชนได้ให้อภัยได้ช่วยเหลือได้ เขาก็จะช่วยแล้วก็จะสอนว่า สิ่งนี้อย่าทำอีกนะ ทำแล้วจะเกิดปัญหาความเดือดร้อนในครอบครัว ก็ถือเป็นตำรวจน้ำดีที่ผมเข้าใจ และก็ช่วย ที่จะให้คำปรึกษาเขามาโดยตลอดก็ชื่นใจและก็ชื่นชม ในชีวิตราชการ รับราชการมาจนอายุ 60 ปีเนี่ย ถือว่า นอนตาหลับแล้ว พี่เจี๊ยบก็นอนสบายแล้วไม่ต้อง ตื่น สะดุ้งผวาเพราะอาชีพข้าราชการตำรวจเนี่ยเสี่ยงตลอด 24 ชั่วโมง ผมมีเพื่อนข้าราชการตำรวจเยอะ ออกจากบ้านไปบางทีไม่ได้กลับมาไปตายละรถคว่ำบ้าง ถูกผู้ร้ายยิงตายบ้างแต่ความเป็นจริงแล้ว พวกเราต้องเข้าใจตำรวจพวกเราชาวบ้านเนี่ยต้องเข้าใจตำรวจไม่มีตำรวจบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ ไม่มีทางในชีวิตตำรวจในน่าสงสารที่สุดที่สุดก็คือน่าสงสารภรรยาและบุตรเขา ต้องนอนขวัญผวาอยู่ตลอดว่า ออกไปจะได้กลับมาไหมท่านก็เห็นรายวัน ตำรวจถูกยิงตายตำรวจรถคว่ำตาย นั่นไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นเลยไปเพื่อตอนที่ ตั้งเหตุมา ก็ต้องรีบไป ต้องกุลีกุจอไป เขาทำเพื่อใครไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยเขาทำเพื่อประชาชนทั้งนั้นนะครับ ผมเองได้สัมผัสกับข้าราชการตำรวจมายาวนานพอสมควรก็ขอเป็นกำลังใจข้าราชการตำรวจที่อยู่ในที่นี้ที่ยังทำหน้าที่ต่อไป แต่สิ่งหนึ่งขอให้ท่าน ทำเถอะครับ มันจะเป็นบุญกุศลสำหรับตัวท่านเองด้วยอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง เราทำให้คนอื่นได้รับความสุข ทำให้คนอื่น ไม่ให้เดือดร้อน คนที่ไม่ดี ดำเนินการตามทางกฎหมาย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้กำกับปรีชาและพี่เจี๊ยบว่า จากวันนี้ไป อีกเหลืออีก4 วัน 30 กันยาถึงจะสิ้นสุดการเกษียณอายุราชการก็ขอให้ครอบครัวมีความสุข นอนหลับอย่างสบายที่สุดก็ขออำนาจมารดาของผู้กำกับและพี่เจี๊ยบทั้งสองคน พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านเคารพ จงปกปักรักษาให้ครอบครัวปรีชาทิมหอมมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองคิดนึกสิ่งใดจะทำการสิ่งใดก็ขอสำเร็จรุ่ล่วงตลอดไปสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกองโทพเยาว์เนี้ยแก้วอดีตนายกอบจ
โสพลพิสุทธิพงศ์นะ ท่าน พยาวเล็กแก้วนะครับท่านนายกนะ ท่านนายกสุวรรณบางน้อยนะครับอยู่ทางโน้นนะ แล้วก็เพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ ปีนี้ ผมนี่รุ่น2 ปีฮะปีหน้าผมเกษียณรอ ปีหน้าผมเกษียณนะนี่เกษียณก่อนรุ่นพี่ปี ก็ นี่จริงๆอยากจะให้ท่านผบ.ต่ออายุราชการทั้ง2 ปีแล้วต่อไปนี้พวกผมจะเรียกไข่ไข่อะ จะเรียกไข่ไข่ ท่านรองผู้ว่าก็ไปนั่นแหละฮะ อ้าวทีนี้ท่านผู้กำกับอีกโอ้โห หมดคุณทำเรียกไข่ไข่ครับก็ มาแสดงความยินดีผมไม่แสดงความยินดีด้วยหรอกครับเพราะว่ามาเกษียณนะ เรื่องอะไรแสดงความยินดีใช่ป่ะ ไม่เกษียณรู้ไหมว่าเกษียณนี่หมายความว่าไงตี อายุตามหลักต้อง42แต่ทีนี้เกิน42หน่อยก็เกษียณไปก่อนไม่เป็นไรฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายนะที่มาแล้วก็รักทั้งคุณนายด้วยทั้งผู้กำกับปรีชาด้วยนะ ก็ ขอขอบคุณนะที่ได้เอาของอะไรต่ออะไรต่างๆมาช่วยนะ ต่อจากนี้ไปก็ยังเรียกใช้ได้เหมือนเดิมนะเนี่ยเหมือนเดิมนะ บอกได้เลยนะครับว่า ตำบลบางแขมเนี่ยยินดี ต้อนรับ บุคลากรที่ดีที่สุดก็คือท่านผู้กำกับปรีชา ทิมหอมนะ เบอร์หนึ่ง ครับก็ถือว่าเป็น บุคคลที่ น่าเคารพนับถือ ตั้งแต่คบกันมานี่ก็หลายปีอยู่ ไม่เคยผิดหวังสักเรื่องฮะ ยังไม่ต้องบอกอะไรเลยฮะท่านก็โทรกิ้งนะ โอ้โหที่สุดของคนคือท่านผู้กำกับปรีชา ทิมหอมนะท่านไม่ได้เป็นตำรวจนะ เป็นเหมือนประชาชนนะงานทุกงานผู้กำกับไปหมดฮะผมยังไปสู้ท่านผู้กำกับไม่ได้เลยฮะ ถือว่าผู้กำกับแก มวลชนดีนะ ใครก็แล้วแต่ที่เอาอะไรมานะ งวดหน้าก็เอามาใหม่กันแล้วกัน นะรู้กันนะงวดหน้ามาใหม่นะครับก็ตอบแทนด้วยน้ำใจนะครับ ตังค์ไม่มีหรอกครับมีแต่น้ำใจให้พวกเรานะ ท้ายที่สุดนะขออ้างอิงเอาคุณพระศรีไตรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั้งหลายในสากลโลกนะ ขอให้ท่านเจ้าภาพนะ ของรักของเรือนก็เป็นคนแก่คนเฒ่า นี่มันไปไหนนะ <laughs> ของรัก ขอให้มีความสุขกับครอบครัวก่อนพร้อมกับพี่น้องทั้งหลายนะ ที่มานะที่นี้ก็ดีและอยู่ทางบ้านก็ดีนะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะ คุณพระจงคุ้มครองท่าน ปลอดภัยทุกประการแล้วก็ประสบแต่ความสุขความโชคดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณกำนันชูศักดิ์หมั่นตั้งธรรมกำนันเบี้ยวผู้ที่ไม่เคยเบี้ยวใคร
พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์ครับ อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พี่ตีพี่หมอท่านพลตำรวจโทตรีสุนทรเฉลิมเกียรตินะครับ รองตชด ท่าน ว่าที่ผู้บังคับการ ทะเล7ครับในหัวตุ้ม แล้วก็ ท่านท้องถิ่นทุกท่านไม่ว่าจะเป็น นายกสุวรรณ กำนันชูศักดิ์ ผู้ใหญ่สาธรบัวจันทร์และก็ผู้ใหญ่ ผู้นำท้องถิ่นทุกคนที่อยู่ณที่นี้และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อันเป็นที่เคารพนับถือของผมนะครับ ก็คงจะเอ่ยนามไม่หมดเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมเองก็ เดิมทีนะครับขอพูดความในใจนิดนึง ผมก็กล่าวว่า จะไม่มีอะไรนะครับก็คงจะกินกันเล็กๆน้อยๆ ปรากฏว่าเสียปุกนะครับเสียปุก แห่งท่าม่วงบอกไม่ได้พี่ พี่ต้องมีรำวงย้อนยุคสักนิดหนึ่งเพราะเป็นสัญลักษณ์ของพี่ อ้าวไม่เป็นไร นะครับพอได้ข่าวว่าจะมีการ จัดงานขึ้นมาก็มี พี่ น้องๆ ที่ผมนับถือทุกคนนะครับ อาจารย์ปรีชาได้เอ่ยนามไปแล้ว เยอะมากก็เยอะอย่างนี้ทุกปีแต่ว่า ตรงนี้นะครับผมคงใช้หนี้บุญคุณใครไม่หมดนะครับในชีวิตนี้เอาเป็นว่าตราบใดที่ผมยังเดินได้ คิดได้ทำได้ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อพี่น้อง และคนที่ผมรักทุกคนครับแล้วก็ในโอกาสนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ขออาศัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระหลวงโรจนฤทธิ์อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวนครปฐมหลวงพ่อวัดไร่ขิงเจ้าพ่อปราสาททอง จงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาในงานนะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้มีความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านที่เคารพครับ ดอกกุหลาบ